โอ
โอเคแล้วค้ลายครับผม้
โอ
คลายครับ
โอ้ โอ้
คลาย
โอ้
คลายครับ โอเค
อืม โอ้ร้อนเลย
ขยับดูครับ
เออ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ อืมโอเคเบ๊บแป๊บแป๊บแป๊บละ
ไม่แปลแล้วนะโอเคครับ
อืม อืมโอเคละ
เบาขึ้นนะ
เบาขึ้นเบาขึ้น
โอเคครับ บริเวณนี้มีผังผืดกดทับอยู่นะครับเนี่ยเราจะรีดคลายบริเวณจุดนี้นะ นี่ครับกดลงไปให้ลึกถึงผังผืดนะแล้วครับ รีดขยับไปเรื่อยๆครับ เป็นก้อนๆเลยเห็นไหมครับ
อืม
ถ้า เราไม่รู้ว่ากี่ครั้งถึงจะคลายนะครับให้เรานับไปเลยครับ50 ถึง 70 ครั้งไปเลยครับ น้ำหนักให้พอดีพอดีนะครับ ลงไปให้รู้สึกว่าผังผืดมันคลายตัวได้นะ เราจะไม่เบาจนเกินไป เราจะไม่หนักจนเกินไปด้วยนะครับเพื่อ ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อชั้นนอกนะ พอรีดเสร็จแล้วเราก็คลายกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ คราวนี้ต่อมานะครับจะมาในบริเวณของข้อมือนะครับ ผังผืดทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้โห
นะครับ นะครับ นะครับทั้งนั้นเลยครับ เยอะมากครับนี่แกะเบาๆเลยครับ
เจ็บ
นี่คือต้นเหตุเลยนะที่ทำให้
โอ้
รู้สึกว่าปวดมันอั้นเพราะว่าเลือดลมมันผ่านลำบากนะ
อืม
ครับค่อยๆแกะอย่างนี้แกะเบา ใช้ข้อศอกในการกดลงไปแล้วขยับเป็นวงกลม อย่างนี้ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับเบาๆครับอย่าดังกึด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 นะครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้
ต่อมาก็รีดตามร่องนิ้วของทุกร่องเลยนะครับ ร่องนิ้วร่องนิ้วร่องนิ้วนะครับนี่แกะร่องเลยครับ
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
นะครับ เดินไปตามร่องครับ
โอ้ โอ้
เห็นไหมนะครับ
โอ้โอ้
ร่องละ10 ถึง 20 ครั้งได้เลยนะครับหรือว่าจนกว่าจะคลายนะครับผม นะครับไปตามร่องนิ้วเลย นี่คือจุดที่ปวดนะครับ
อืม
นะครับ
อืม
นะครับมีของผืดด้วย
อืม ติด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  โอ้ย
โอเค
โอ้
แล้วก็คลายครับคลายด้วยฝ่ามือนิดนึง
โอ้ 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 โอ้
ลองขยับดูใหม่สิครับเป็นไงบ้าง
อืม มันดีขึ้นแต่มันยังไอ้นี่อยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ยังรู้สึกติดอยู่ใช่ไหมโอเคครับ
เออ เวลาทำนี้รู้สึก นิดนึง
โอเคถ้าติดอยู่ด้านนอกใช่ไหมครับ
อืมด้านนอก
คราวนี้เราจะใช้นิ้วในการแกะนะ นี่ครับ เดี๋ยวดูกันตรงนี้นะข้างในเอ่ยต้องดูว่าอยู่เส้นไหนครับ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหม
โอ้ใช่ ใช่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 
อันนี้เส้นที่ติดจะติดอยู่เส้นแนวนี้นะ
อ่า
ของหลังนิ้วนะครับ
โอ้
ใช้นิ้วโป้งมังเงของนิ้วโป้งนะกดลงไปแล้วก็ขยับซ้ายขวาเบาๆนี่ครับ นี่ แนวนิ้วโป้งครับกดลงไปขยับซ้ายขวาเบาๆนี่นี่นิดเดียวครับขยับเบาๆนิดเดียวเลยครับ
โอ้มันเจ็บ
ถ้ามีอาการ
เจ็บเหมือนเข็มทิ่มแบบจี๊ดอะ
มากครับ จะเจ็บมากนะแค่เบาๆก็เจ็บแล้วครับจี๊ด
โอ้โห
เนี่ยขยับเบาๆเลยครับเบาๆเลย
อื
ค่อยๆเขี่ยขยับซ้ายขวาไปเรื่อยจนกว่าเส้นนี้เขาจะคลายตัวนะ
ม โอ้
นะครับ
โอ้ยเออ
อืม